มือ
อ่ะ
มือ
เล่นเลย ยก ยกทะเลมาเล่นที่หน้าห้องใช่ไหมโอ้ยมือมือติดมือติดทำยังไงทำไง
เจ้า
โอ้เจาะเจาะเจาะโอ้โห มือติดว้าไหนนี่ไงได้แล้วทรายดูดเหรอทรายดูดเหรอเมื่อกี้
นาย เขา ยู
โอ้ทรายดูดอืม
นี่
ทรายดูดน้องเหรออ๋อ โอ
ยา
้
เย
อ๋อ โอ้ทรายกำลังจะดูดมืออีกแล้วเหรอ โอ้ยทำไงดีช่วยด้วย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยทรายดูดออกมายัง
จะ อ
โอ้
อ
ออกออกอ๋อ
นี่เย่
อ่าอ๋อ
เย่
แยก
เย่
อืม อืม ทรายดูดเลยโอ้ทรายดูดอีกแล้วทรายดูดอีกแล้วโอ้จินตนาการล้ำเหลือโอ้ยทำไงทำไง อุ้ยอุ้ยทำไงอ่ะมันเข้าไปลึกไหมเนี่ยล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะ
จะอูออกขึ้นมาแล้ว
ได้
ได้ได้ อืมทรายดูดนั่นนั่นโอ้โอ้ทำยังไงอะทำยังไงทำยังไง
จะ
โอ้ยทรายดูดอืม
เฮ้
โอ้นั่นขึ้นมาแล้วออกเลย
อะ ยู
อืมทรายดูดน้องเหรออืม เล่นคนเดียวสนุกไหม
ยู
สนุกโอ้โหเพลินเลยไหมทรายเนี่ยใครเอาทรายมาให้ครับ ฮะ หนูไปเอาทรายที่ไหนมา
จิ
โอ้ติดติดโอ้ติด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 หนูไปเอาทรายที่ไหนมาครับ ฮะ
เย่
ทะเลโอ้โห โอ้ พ่อยกทะเลมาไว้ที่บ้านอ่ะอุ้ยอุ้ยทรายดูดอุ้ยทำหน้าทรายดูดอุ้ย
จะ
อืมโอ้โอ้โอ้กำลังเจาะกำลังเจาะอุ้ยกำลังเจาะอืม
จะ จะ ไฟ
ไปโอ้เจาะอุ้ยขึ้นมาแล้วนั่นไงโอ้มือยังอยู่ครบไหม
มือ ช
ครบโอ้โห
จ้า
อ๋อ
จ้า
อ่าทรายมันดูดตังเหรอ
อืมเย่
อืมอ๋อแย่แย่อ๋อแย่
เย่
อ่าแย่โอ้ทรายดูดด้วยทรายเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทรายกำลังจะดูดอีกแล้วโอ้โห
เย่
โอ้โห
ยู
โอ้ยทรายดูดทรายดูดดูดำหน้าสิดูโอ้โอ้โอ้จะออกไหมเนี่ยออกไหมเนี่ย
อา อา
ไม่ออกอืม
จะ
เจาะเจาะ
ยู
อืม
เอ๊ะฮะฮะ
เออทรายดูดอืมโอ้โผล่
พ่อ พ่อ
โอ้โผล่มา
มือ
มือมือ โอ้